สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นการเล่าเรื่องโดยสรุปของเรื่องเป็นเมียแม่ทัพไม่ง่าย ตั้งแต่ตอนที่ สิบสอง จนถึงตอนที่ ยี่สิบ ยี่หนอขอเตือนนะคะ นี่เป็นเพียงการเล่าเรื่องโดยสรุป ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดไปหาอ่านได้ที่สำนักพิมพ์ห้องสมุด ดอท คอม นะคะวันแรกของการดำเนินการเรื่องร้านที่ซื้อมา สีหยุนจือจะทำเป็นร้านอาหาร โดยได้ตัดสินใจหาพ่อครัวเป็นจางถิง อดีตห้องเครื่องในวังที่เคยมีปัญหากับขุนนางใหญ่ จนถูกไล่ออกมา กลายเป็นขี้เมาจรจัดอยู่ข้างถนน ซึ่งเขายื่นข้อเสนอว่า หากต้องการเขาเป็นพ่อครัว ก็ต้องแบ่งกำไรให้เขาเจ็ดในสิบส่วน สีหยุนจือก็ยอมรับ ทำเอาตัวเขาเองก็ตกใจ จากนั้นชุยยาก็หนีออกมาจากบ้านสกุลสี มาพึ่งพิงนางก็รับไว้ โดยให้ค่าจ้างมากกว่าสกุลสีถึงสองเท่า แม้ต้องทำงานที่ร้าน นางก็ไม่พลาดเรื่องงานที่บ้าน แม้แต่น้อย ทำเอาท่านปู่เอ่ยปากชมไม่ขาดปาก หลังจากดูแลเรื่องการทานอาหารของท่านปู่เสร็จ นางก็เข้าครัวไปหั่นผัก เจ้าอี้จึงถามว่า ฮูหยิน ท่านหั่นผักที่จะใช้ทำกับข้าววันพรุ่งนี้ไว้ตั้งแต่คืนนี้เลยหรือขอรับ สีหยุนจือส่ายหน้าไม่ใช่ ข้าจะเตรียมมื้อเย็นไว้ให้กับใต้เท้าต่างหาก หานเฟิงกับเจ้าอี้มองหน้ากัน เริ่มแกล้งหยอกนางว่า ฮูหยิน ดูแลคุณชายดีจริงๆนะขอรับ สีหยุนจือจึงถามกลับว่า พวกเจ้ารู้ไหมว่าใต้เท้าไปทำอะไรข้างนอก ถึงได้กลับมาดึกดื่นทุกวัน และนางก็ได้รับคำตอบว่า ตั้งแต่คุณชายย้ายมาอยู่ที่เมืองลั่วหยาง เขาก็ดูซึมลงไปคาดว่าสงครามครั้งนั้นคงกลายเป็นปมในใจของเขา ตอนนั้นทหารคนสนิทที่เขาไว้ใจ ทรยศไปเข้ากับพวกแคว้นฉี ซ้ำยังสั่งให้คนมาลอบทำร้ายคุณชายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส นับตั้งแต่นั้นคุณชายก็ปิดกั้นตัวเอง ไม่คุยกับใคร และไม่เชื่อใจใครอีก จึงชอบไปอยู่เพียงลำพังในป่าขอรับ หานเฟิงพูดจบ เจ้าอีก็เสริมว่าอันที่จริงข้ากับหานเฟิง เคยแอบตามขึ้นไปดูบนเขา เห็นคุณชายเอาแต่นั่งเหม่ออยู่บนต้นไม้ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น เขาทำเพียงนั่งมองท้องฟ้า เขาข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าคุณชายมองเห็นอะไรอย่างนั้นหรือ หรือจะมองเห็นนกที่บินไปมา ช่างน่า พูดไม่ทันจบเขาก็ต้องสะดุด เพราะคุณชายมายืนอยู่ข้างหลัง ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขาเดินมาข้างเตา แล้วหยุดอยู่ที่ตรงหน้าสีหยุนจือ จากนั้นจึงสั่งนางอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ข้าไม่ชอบขึ้นช่าย ทำอย่างอื่นมาก็แล้วกัน ข้าจะรออยู่ที่ห้องหนังสือ พูดจบก็เดินจากไป ทิ้งไว้เพียงความตกตะลึงให้กับอีกสามคนที่ยังนั่งอยู่ หลังจากจัดเตรียมอาหารเสร็จนางก็ยกไปให้สามีด้วยตนเอง ใต้เท้า กินข้าวนะเจ้าคะ ข้าจะไปห้องครัวพูดยังไม่ทันจบก็ถูกพูดแทรกขึ้นมาก่อน นั่งลงกินข้าวเป็นเพื่อนข้า ทานอาหารได้สักพัก เขาเอ่ยปากชมรสชาติอาหารของนาง สีหยุนจือแทบจะลมจับ อาหารที่เขาชอบล้วนหมดเกลี้ยงจาน ส่วนของที่เขาไม่ชอบก็ถูกเขี่ยออก เมื่อทานอาหารเสร็จ ปู้ฐานก็บอกนางว่าอยากดื่มชา นางก็ไปจัดการชงให้ เมื่อกลับเข้ามาปู้ฐานก็เรียกให้นางไปหาที่หลังฉากกั้น เขาอ้าแขนทั้งสองข้างออกและยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นโดยไม่พูดอะไร สีหยุนจือชะงัก เขาอยากจะให้นางช่วยถอดเสื้อให้งั้นหรือ แล้วเขามายืนอยู่ตรงหน้าฉากกั้นทำไมตั้งนาน หรือเขาตั้งใจยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อให้นางเข้ามาแล้วเรียกให้ช่วยถอดเสื้อ เขาต้องการอะไรกันแน่ สีหยุนจือยืนงง แต่ไม่กล้าถาม กลัวจะทำให้เขาไม่พอใจ เมื่อนำน้ำชามาวางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นางเตรียมหันหลังจะเข้าครัว แต่ก็ถูกกระชาก ด้วยความตกใจนางจึงเกาะเขาไว้ ดวงตาคมเข้มลึกล้ำของปู้ฐานกำลังจับจ้องไปที่ใบหน้าตกใจของนาง ในแววตาซ่อนความอบอุ่นและอ่อนหวานไว้มากมาย เขาเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจัง ตอนแรก ข้าอยากจะอุ้มเจ้าขึ้นไปบนเตียง แต่ขาของข้ายังเจ็บอยู่ ข้าทำให้เจ้าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า หญิงสาวตะลึงงัน ยื่นมือออกมาอังหน้าผากสามีก่อนถามว่า ใต้เท้า ท่านไปโดนมนต์สะกดหรือเปล่าเจ้าคะ ชายหนุ่มเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ผละออกจากนางอย่างหมดอารมณ์ สีหน้าไม่พอใจ สายตากลับมาเป็นเช่นเดิม คือเย็นชา และพูดขึ้นว่า ฮึ ข้าไม่รู้อะไรเลย เจ้ารออยู่นี่ก่อน เดี๋ยวข้าไปตักน้ำมาให้ สีหยุนจือกลืนน้ำลายลงคอ พอเจออาการเช่นนี้ของสามี นางยิ่งมั่นใจว่าเขาต้องโดนมนต์มาแน่ๆ เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะทำงาน เจ้าอี้เห็นสีหยุนจือ เหม่อลอยจึงพูดขึ้นว่า ฮูหยินขอรับ คุณชายของพวกเราดูเหมือนจะเป็นคนเย็นชา แต่ใจจริงแล้วเป็นคนอบอุ่นนะขอรับ ข้ากับหานเฟิงมาอยู่กับคุณชายตั้งแต่สิบเอ็ดขวบ ยังไม่เคยเห็นคุณชายตักน้ำล้างหน้าให้ผู้หญิงคนไหน คราวนี้ฮูหยินคงจะได้สบายไปทั้งชีวิตละขอรับ วันนี้สีหยุนจือไปเตรียมร้าน โดยได้ขึ้นป้ายร้านชื่อว่าซิงหลัว และวันนี้นางได้ให้จางถิงพ่อครัวของนางทำอาหารให้ชิม ซึ่งเขาสามารถทำให้อาหารที่สุดแสนจะธรรมดากลายเป็นอาหารเลิศรสได้ สีหยุนจือถามจางถิงว่า ไก่ย่าง เป็ดย่างทำได้ไหม เขานิ่งไป ได้สิ ทำไมข้าจะทำไม่ได้ ข้าเป็นถึงพ่อครัวของห้าตำหนักเชียวนะ พูดยังไม่ทันจบ สีหยุนจือก็พูดขึ้นว่า ดีเลย ถ้างั้นพรุ่งนี้เริ่มงานได้ สิบวันแรกเจ้าย่างไก่สิบห้าตัว สิบวันจากนั้นย่างสิบตัว และสิบวันสุดท้ายย่างแค่ห้าตัว ส่วนอาหารอื่นก็ขอเป็นกับข้าวธรรมดา ลูกค้าสั่งอะไรเจ้าก็ผัดตามที่สั่ง ทำตามนี้ได้หรือไม่ เขาอดสงสัยไม่ได้ จึงพูดว่า แม่นาง ข้าไม่อยากจะขัด แต่ยังไม่ทันจะเปิดร้าน เจ้าก็เตรียมจะพักมือแล้วหรือ คิดจะทำการค้า ต้องยิ่งทำให้ใหญ่ขึ้น เติบโตขึ้นเรื่อยๆสิ คำตอบที่เขาได้รับคือ เจ้าทำตามที่ข้าบอกก็พอ ตอนเย็นสีหยุนจือก็กลับมาทำกับข้าวเย็นให้กับคนที่บ้าน วันนี้ประหลาดมากที่ปู้ฐานก็มานั่งทานอาหารเย็นร่วมกันด้วย และในยามค่ำคืน ฉากหวานชื่นก็บังเกิด เช่นเดิมนะ ตรงนี้หนอจะไม่ขอเล่า ขอให้ท่านไปหาอ่านเอาได้ที่เว็บไซต์ห้องสมุด ดอท คอม นะเจ้าคะ วันเปิดร้านวันแรกเป็นไปอย่างเรียบง่าย มีลูกค้าเข้ามาบ้างแต่ไม่มาก วันนี้เองที่จางถิงได้แบกเอาไหที่อยู่ข้างหลังร้านที่เท่าแก่หลิวทิ้งไว้ให้ออกมา สีหยุนจือออกมาดูปรากฏว่ามันคือน้ำหมักที่เป็นหัวน้ำแกงซึ่งผ่านการหมักไว้หลายปี ถือว่าเป็นของดีเลยทีเดียว วันนี้หานเฟิงกลับมาจากทำงานให้กับปู้ฐาน ด้วยความผิดหวังจากการไม่พบคนที่เขาให้ไปหา สิบเอ็ด วันนับตั้งแต่เปิดร้าน วันนี้จางถิงย่างไก่เพียงสิบตัว กลิ่นเพิ่งโชยออกไปข้างนอกร้านก็มีคนเดินตามมา สีหยุนจือจึงเดินเข้าไปถามว่า มีอะไรให้ข้าช่วยหรือเปล่าเจ้าคะ เขาตอบว่า เท่าแก่เนี้ย นายท่านของข้าอยากกินไก่ย่าง บอกว่าได้กลิ่นหอมมาจากร้านนี้ จึงบอกให้ข้ามาซื้อไก่ย่างสองตัวขอรับ นางตอบกลับไปว่า น่าเสียดายจริงๆ วันนี้ครอบครัวใต้เท้าหวังที่อยู่ทางเหนือของเมือง จัดงานแต่งจึงสั่งไก่ย่างของข้าไปแปดสิบตัว บอกว่าจะเอาไว้เลี้ยงแขกที่มาจากเมืองหลวง ไก่ที่ย่างเสร็จแล้วจึงถูกส่งไปที่นั่นทั้งหมด หากเจ้านายของเจ้าอยากจะกิน เกรงว่าจะต้องเป็นวันหลังแล้วล่ะ ลูกค้าคนนั้นจึงเดินออกไปด้วยความเสียดาย จางถิงเดินถือตะหลิวออกมาจากห้องครัวด้วยความโมโห ชี้หน้าสีหยุนจือแล้วบอกว่า เจ้าเสียสติไปแล้วหรือ ใต้เท้าหวังที่ไหนกัน สิบกว่าวันที่เรารอมาในที่สุดก็มีลูกค้ามาซื้อ แต่เจ้ากลับไล่เขาไป มีใครค้าขายอย่างนี้กันบ้าง ฮึ มันน่าโมโหจริงๆ สีหยุนจือทำเพียงยิ้มให้ เขาจึงพูดเสียงอ่อนลงว่า ข้าก็แค่เสียดาย สีหยุนจือก็ไม่ได้พูดอะไร ไม่ตอบอะไร เขาจึงพยายามกลั้นอารมณ์ แล้วบอกเพียงว่า ข้าจะกลับไปต้มเนื้อแกะก่อน ทุกอย่างที่สีหยุนจือทำมีเหตุผลเสมอ ร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ก็เหมือนคนที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ หากไม่มีข่าวลือแพร่สะพัดออกไป แล้วจะมีใครให้ความสนใจ ถ้าไก่แค่ตัวเดียวใครก็ซื้อได้ ต่อไปก็คงไม่มีใครเก็บเรื่องไก่ที่เคยกินไปมาพูด และถ้าวันนี้กินไปแล้ว พรุ่งนี้อาจจะไม่อยากกินก็ได้ หากวันนี้มาซื้อแต่ไม่มีขายก็จะสร้างความรู้สึกบางอย่างในใจลูกค้า ส่วนวันหน้าถ้าได้กินแต่ไม่พิเศษสุดท้ายลูกค้าก็ลืม ดังนั้นนางจึงต้องทำให้ไก่ที่เข้าปากสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่ได้กินให้มากที่สุด ที่หน้าร้านมีเสียงกระดิ่งดังแว่วมา สีหยุนจือหันไปมองเห็นชายประหลาด สวมชุดที่ปะด้วยสีต่างๆ ที่คอแขวนกะโหลกไว้สองอัน และที่เอวผูกลากคนมาสองคน เขามาเพื่อที่จะกินน้ำแกงต้มแกะ นางจึงบอกเขาไปว่า ใต้เท้าหลิวย้ายออกไปแล้ว อะไรนะ ชายประหลาดร้องลั่นร้าน จางถิงเดินออกจากห้องครัวมาดูด้วยความสงสัย เมื่อเห็นชายประหลาดเข้าก็ร้องเสียงหลง แล้วรีบวิ่งเข้าไปหลบในครัวตามเดิม ข้าอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมากว่าพันลี้ ก็เพื่อที่จะมากินน้ำแกงฝีมือเขา เขาจะไปไหนได้อย่างไร ทำเช่นนี้ได้อย่างไรกัน แล้วเขาก็สูดดมไปทั่วร้าน สีหยุนจือเห็นชายหญิงคู่หนึ่งที่ชายประหลาดมัดไว้กับเอวลากมา พวกเขาขอเธอดื่มน้ำชา เธอสงสาร จึงกำลังจะยื่นให้ ทันใดนั้นเองชายประหลาดก็เอาแส้ฟาดชายหนุ่มที่ถูกมัดมา เขาคลานหนี ส่วนหญิงสาวก็คลานเข้ามาหา เพื่อที่จะช่วยบังเขาจากแส้ เสียงร้องโอดโอยของทั้งคู่ทำให้สีหยุนจือสะเทือนใจ เมื่อเหลือบไปเห็นควันจางๆในครัว นางก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้ จึงตะโกนออกมาว่า ท่านยังอยากจะได้น้ำแกงต้มแกะอยู่ไหมเจ้าคะ ชายประหลาดพยักหน้าหงึกๆแล้วพูดว่า เอาเอาข้าต้องเอาอยู่แล้ว ข้าอุตส่าห์บากบั่นมาถึงที่นี่ ก็เพื่อที่จะได้กินน้ำแกงนี่ สีหยุนจือยังหวาดกลัวอยู่ แต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือก่อนพูดว่า ถ้าจะกินก็จ่ายเงินมา ทั้งหมดห้าร้อยอีแปะเจ้าค่ะ ชายประหลาดเอามือกุมหัวชี้น้ำแกงในหม้อ แล้วพูดขึ้นว่า น้ำแกงหม้อเดียวเจ้าขายตั้งห้าร้อยอีแปะเชียวหรือ เท่าแก่หลิว ขายของหน้าเลือดอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ สีหยุนจือนิ่งตอบอีกฝ่ายว่า นี่ไม่ใช่น้ำแกงต้มแกะของร้านเท่าแก่หลิว เท่าแก่ร้านคนใหม่แซ่ปู้ และนี่คือน้ำแกงต้มแกะของร้านตระกูลปู้ ข้าให้ราคานี้เพราะเห็นว่าท่านรู้จักกับเท่าแก่หลิว ชายประหลาดโกรธจนหน้าแดง แต่ก็ยังนิ่งไม่พูดอะไรออกมา สีหยุนจือรวบรวมความกล้าถามออกมาด้วยเสียงอันดังว่า ตกลงท่านจะซื้อหรือไม่ ชายประหลาดกระทืบเท้าชี้หน้าด่านางอย่างมีโทสะ เจ้ามันแม่ค้าที่น่าเลือดชัดๆน้ำแกงหม้อเดียวขายตั้งห้าร้อยอีแปะ เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนบ้าหรือเจ้าบ้ากันแน่ สีหยุนจือตีหน้าเรียบ โต้กลับด้วยเสียงที่ดังไม่น้อยกว่า ท่านหาว่าข้าหน้าเลือด ต่อให้ข้าขายน้ำแกงห้าร้อยอีแปะหรือห้าพันอีแปะ แล้วข้าได้บังคับให้ท่านซื้องั้นหรือ นี่เป็นร้านอาหารของข้า และข้าก็เป็นเจ้าของร้าน หากท่านไม่มีเงินจ่าย ข้าก็ไม่ขาย ต่อให้ท่านไปฟ้องศาลที่ไหน ข้าก็ยืนยันจะขายราคานี้ เสียงในร้านเงียบไปชั่วขณะ นางไม่เคยพูดเสียงดังขนาดนี้มาก่อน จางถิงแหวกม่านออกมามองจากครัวด้วยอาการอึ้งๆ ชายประหลาดโกรธจัดถลึงตาใส่ สีหยุนจือยกหม้อน้ำแกงขึ้น แล้วยื่นไปตรงหน้าของชายประหลาด ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย หรือมีอีกวิธี ตอนนี้ร้านของข้ากำลังขาดคน บ่าวทั้งสองของท่านดูแล้วหน่วยก้านไม่เลว ข้าอยากได้มาช่วยทำงานในร้าน ถ้ายอมแลกพวกเขากับน้ำแกงหม้อนี้ ต่อไปหากท่านอยากจะกินอีกเมื่อไหร่ ก็เข้ามากินได้ทุกเมื่อ ข้าจะไม่คิดเงินท่านอีก อย่างนี้ดีไหมเจ้าคะ ชายประหลาดจ้องสีหยุนจืออย่างครุ่นคิด ก่อนจะกระทืบเท้าอย่างแรงจนกระเบื้องแตกไปหลายแผ่น แล้วหันไปหยิบเชือกเดินออกไปจากร้าน จางถิงตกใจกับเรื่องเมื่อครู่จนเข่าอ่อน พลางยกนิ้วโป้งให้สีหยุนจือ นับถือในความกล้าหาญของนาง จากนี้ไปเขาจะไม่สงสัยวิธีขายไก่ของนางอีก ในค่ำคืนนั้น สีหยุนจือปรนนิบัติสามีแล้วเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนกลางวันให้เขาฟัง นางสังเกตและเริ่มรู้ว่าสามีชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร นางพยายามจดจำสิ่งที่เขาชอบ เมื่อรู้อย่างนี้ ผู้ที่เป็นสามีก็อดชื่นใจไม่ได้ พอเห็นภรรยานั่งยิ้มอยู่ข้างๆ ปู้ฐานก็ยื่นจอกสุราไปตรงหน้าและป้อนให้นางอึกหนึ่ง เมื่อเหล้าเข้าปากความร้อนไหลลงลำคอ นางไอออกมาเล็กน้อย ชายหนุ่มยิ้มอย่างเอ็นดูก่อนป้อนกุ้งให้อีกคำ ใบหน้าของสีหยุนจือแดงเรื่อยิ่งขึ้น ยิ่งทำให้ดูน่ารักและน่าเอ็นดู เขาจึงรินเหล้าให้นางเพิ่มอีกจอก จากนั้นไม่นานแสงเทียนก็สะท้อนเงาร่างของทั้งสอง กอดเกี่ยวกันและกัน เมื่อสีหยุนจือหลับลงแล้ว ปู้ฐานดึงผ้าขึ้นมาห่มให้นาง แล้วเดินออกจากห้องไปก็เห็นหานเฟิงและเจ้าอี้ยืนรออยู่ก่อนแล้ว ทั้งคู่คุกเข่ากับพื้นและรายงานว่า ท่านแม่ทัพ พบตัวแล้วขอรับ ตอนนี้อยู่ที่วัดร้างทางเหนือ และมีเชลยที่จูงมาด้วยสองคนขอรับ ที่แท้ชายประหลาดที่ปู้ฐานให้ตามหา ก็คือชายประหลาดที่มาที่ร้านของสีหยุนจือ นั่นเอง เช้าวันรุ่งขึ้นสีหยุนจือจัดร้านยังไม่ทันเสร็จก็มีลูกค้าเข้ามาเสียแล้ว เขาคือบ่าวที่นายเคยให้มาซื้อไก่ย่าง ยังไม่ทันที่นางจะเอ่ยปากถามอะไร เขาก็ถามขึ้นว่า เถ้าแก่เนี้ย ขุนนางที่ทางเหนือของเมืองจัดงานแต่งเสร็จแล้วหรือขอรับ นายท่านของข้าได้กลิ่นไก่ย่างจากร้านของท่านทุกวัน จนอยากจะลิ้มรสใจแทบขาด สั่งข้าว่าวันนี้ต้องซื้อกลับให้ได้ สีหยุนจือทำสีหน้าลำบากใจก่อนจะตอบว่า อันที่จริงแม้งานแต่งของคุณนางท่านนั้นจะเสร็จสิ้นแล้ว แต่หลังจบงานพ่อครัวของร้านเหนื่อยมากจึงขอลาพักสักสองสามวัน ชายผู้นั้นประหลาดใจ ฮะ พวกท่านเปิดร้านอาหารยังต้องมีวันหยุดด้วยหรือ พ่อครัวของท่านดูไม่ธรรมดาเลยจริงๆ สีหยุนจือพยักหน้าและพูดว่า ที่เจ้าพูดถูกแล้ว พ่อครัวท่านนี้ไม่ธรรมดา ข้าบอกความลับกับเจ้าก็ได้ พ่อครัวที่นี่เป็นคนจากวัง เมื่อก่อนเขาจะรับใช้เฉพาะคนใหญ่คนโตเท่านั้น ข้าเลยไม่กล้าทำอะไรให้เขาเคืองใจ ชายคนนั้นทำสีหน้าลำบากใจ จากในวังเลยหรือขอรับ แต่ว่านายท่านของข้า สีหยุนจือถอนหายใจพลางบอกว่า เอาเถอะเอาเถอะ ข้าเองก็เป็นคนทำมาค้าขาย เห็นเจ้าลำบากใจขนาดนี้ ข้าก็ไม่สบายใจ เดี๋ยวจะลองเข้าไปถามพ่อครัวให้ก่อนก็แล้วกัน สักครู่ใหญ่สีหยุนจือออกจากครัวด้วยสีหน้าไม่ดีนัก ตอบอย่างไม่เต็มเสียงว่า พ่อครัวรับปากจะย่างให้สองตัว อีกฝ่ายแสดงสีหน้ายินดี และบอกว่าจะกลับมาเอาในช่วงบ่าย จากนั้นก็เดินออกจากร้านไปด้วยความดีใจ จางถิงวางไก่ลงย่างบนเตา แล้วออกมาพูดกับสีหยุนจือว่า เพื่อนข้าบอกว่าชาวบ้านต่างพากันโจทย์ขานในเรื่องของพ่อครัวที่มาจากวังหลวง แต่ไม่ได้พูดถึงชื่อร้านของเราเลยแม้แต่น้อย ข้าอุตส่าห์พยายามมาตั้งหลายวัน ในที่สุดก็ขายไก่ออกสักที เที่ยงนี้ก็คงจะได้ดื่มฉลองสักหน่อย สีหยุนจือรู้ว่าเขาพูดประชดนาง สักครู่ใหญ่ชุยยาก็เข้ามาในร้าน นางมาสายเช่นนี้หลายวันแล้ว สีหยุนจือถามว่าเพราะเหตุใด นางจึงแจ้งว่าที่พักที่สีหยุนจือหาให้ มันมีเด็กร้องงอแงทุกคืน ทำให้นอนไม่ค่อยหลับ แต่เมื่อสีหยุนจือให้เจ้าอี้ไปสืบ ก็ทำให้รู้ว่าชุยยาโกหก เมื่อนางกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นบ้านเงียบเชียบทุกคนไปดูอะไรบางอย่างที่คอกม้า นางจึงตามไปดูก็พบกับชายหญิงที่นางเห็นชายประหลาดจูงมาที่ร้านด้วย นางทำสีหน้าสงสัย เจ้าอี้จึงตอบกลับอย่างรวดเร็วว่า พวกเขาก็ต้องเป็นศัตรูอยู่แล้วขอรับ ต่อให้กลายเป็นเถ้าถ่าน ข้าก็จำพวกมันได้ ฮูหยินไม่ต้องไปนึกสงสารหรอกขอรับ เพราะมันนี่แหละทำให้คุณชายของพวกเราแพ้สงคราม ทำให้พี่น้องร่วมทัพต้องตายเป็นจำนวนมาก แล้วยังทำให้คุณชายต้องบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย สีหยุนจือห่างไกลจากสงคราม จึงไม่อาจเข้าใจความรู้สึกโกรธแค้นศัตรูของบ้านเมืองอย่างลึกซึ้งได้ ขณะที่นางยังคงมองดูเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความสงสัย ประตูก็เปิดออก นางก็พบชายแปลกหน้า เดินออกมาจากห้องหนังสือของสามี เขาคือชายประหลาดที่นางพบที่ร้านนั่นเอง เมื่อชายประหลาดเดินมาถึงคอกม้า ก็ชี้หน้านางพลางถามท่านปู่ว่า เฒ่าแก่เนี้ยหน้าเลือดผู้นี้มาอยู่ที่บ้านท่านได้อย่างไร ท่านปู่รู้ว่าเขาไม่พอใจจึงตอบว่า นางเป็นหลานสะใภ้ของข้าเอง อาจารย์เยียนรู้จักนางหรือ ชายประหลาดตอบกลับอย่างโมโหว่า ข้าต้องรู้จักอยู่แล้ว หากข้าไม่เคารพกฎหมายบ้านเมือง ก็คงจะถล่มร้านนางไปแล้ว สีหยุนจือเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในร้านให้ท่านปู่ฟังโดยละเอียด ยังไม่ทันที่ท่านปู่จะพูดอะไร ชายประหลาดก็พูดขึ้นอีกว่า ต่อให้เจ้ามาพูดแก้ตัวตอนนี้ ข้าก็ไม่สน ตอนแรกข้าก็ไม่ได้คิดที่จะมารักษาปู่ฐานอยู่แล้ว ยิ่งพอรู้อย่างนี้ก็ยิ่งไม่มีความจำเป็นใดๆอีก ข้าจะกลับแล้ว ไม่ต้องส่ง ลาก่อน แต่แล้วสีหยุนจือก็เข้ามาขวางหน้าก่อนถามว่า ท่านมีวิธีรักษาขาของสามีข้าอย่างนั้นหรือเจ้าคะ อาจารย์เหยียนสบถออกมาเบาๆ สีหยุนจือจึงพูดด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ท่านอาจารย์เหยียนผู้ยิ่งใหญ่ ให้อภัยข้าน้อยที่เคยล่วงเกินด้วยเถิด ความผิดที่ข้าเคยทำกับท่านก่อนหน้านี้ ขอเพียงท่านอาจารย์ยอมรักษาสามีข้าให้หายดี ข้าน้อยสีหยุนจือจะยอมรื้อร้านของข้าเพื่อเป็นการไถ่โทษเลยเจ้าค่ะ นางพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน ทว่าหนักแน่นจริงจัง ทุกคนในที่นี้ต่างรู้ว่านางรักร้านมากเพียงใด ปูฐานและอาจารย์เหยียนเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก่อน เขาจึงรับปากจะช่วยรักษา แต่ก็ไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่เพราะความเข้าใจผิดของสีหยุนจือ เกือบทำให้เสียเรื่อง นางกลัวเขาจะไม่ช่วยรักษาสามีจึงกล่าวเช่นนั้นโดยไม่ลังเล อาจารย์เหยียนชี้ไปที่ประตูก่อนพูดว่า ดี งั้นเจ้าก็รีบไป เพราะถ้าก่อนฟ้าสางยังถอดป้ายร้านมาเผาต่อหน้าข้าไม่ได้ ข้าจะกลับหนานเจียงแล้วปล่อยให้สามีของเจ้าเดินขากระเพลกไปชั่วชีวิต สีหยุนจือไม่พูดอะไร หันหลังกำลังจะออกจากบ้านไป ก็ได้ยินเสียงเย็นชาดังมาว่า หากอาจารย์เหยียนไม่รักษาข้า ก็เชิญท่านกลับไปหนานเจียงเถอะ อาจารย์เหยียนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่า เอาละเอาละ เจ้าไปเตรียมโถยาไว้ หลายวันจากนี้ยาที่ใช้รักษาขาของเขา เจ้าจะต้องเป็นคนต้ม สีหยุนจือยิ้มกว้างพยักหน้ารับอย่างยินดี เขาจึงขยับเข้าไปใกล้แล้วกระซิบเจรจาต่อรอง เจ้าจงต้มน้ำแกงแกะให้ข้าวันละสิบกงจิน หากขาดไปแม้แต่หนึ่งกงจิน ข้าจะทำให้ปู้ฐานเจ็บมากกว่าหนึ่งเท่าตัวเหมือนกัน เจ้าเข้าใจไหม สิบกงจินนะคะก็คือสิบกิโลกรัม และหนึ่งกงจินก็คือหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองนะคะ สีหยุนจือตอบว่า เจ้าค่ะ มีแต่จะเพิ่ม ไม่มีลดเจ้าค่ะ อาจารย์เหยียนสะบัดหน้าเตรียมจะออกไป แต่ก็ไม่ลืมหันกลับมากำชับ ห้ามนางให้อาหารเชลยทั้งสองกินอีก เหตุที่เขาเกลียดเชลยทั้งสองมากขนาดนี้ ก็เพราะภรรยาและลูกของเขาต้องตายเพราะคนจากแคว้นฉี ระหว่างการรักษาปู้ฐานตลอดหกวันเจ็ดคืน สีหยุนจือต้องงีบหลับข้างโถยาเป็นประจำ เพราะต้องเปลี่ยนยาเปลี่ยนน้ำอยู่เสมอ ส่วนงานที่ร้านก็ให้จางถิงดูแล ด้วยความเหนื่อยล้าจึงทำให้สีหยุนจือเป็นลมล้มลง เมื่อฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้ง ก็พบกับใบหน้าสามีที่คอยดูแลอย่างเป็นห่วงเป็นใย และนางก็เพิ่งได้รู้ว่าความจริงแล้วอาจารย์เหยียนนั้นเป็นศิษย์น้องของสามี ดังนั้นแม้นางจะทำให้เขาไม่พอใจ เขาก็ยังต้องรักษาปู้ฐานอยู่ดี ปู้ฐานมองใบหน้าของภรรยาแล้วบอกว่า ก่อนจะกลับศิษย์น้องมีเรื่องฝากให้ข้าบอกเจ้า เขาบอกว่าเจ้าเป็นคนดีมาก ทุกวันนี้จะหาสตรีที่อ่อนโยนและกล้าหาญ ซ้ำยังกล้าทำกล้ารับอย่างเจ้าไม่ได้อีกแล้ว สีหยุนจือนิ่งอึ้งก่อนถามถึงเชลยทั้งสอง ปู้ฐานจึงบอกว่าพวกเขาถูกอาจารย์เหยียนพาตัวไปแล้ว แม้สีหยุนจือจะไม่ได้เข้าร้านสิบกว่าวัน แต่จางถิงก็สามารถจัดการร้านได้อย่างดีเยี่ยม และเมื่อเขาเห็นนางเข้าร้าน ก็พูดออกมาด้วยความดีใจว่า โอ้โห แม่นางของข้า ในที่สุดเจ้าก็มาจนได้ เร็วๆ มาช่วยกันหน่อย ข้ายุ่งจนมือไม้พันกันไปหมดแล้ว โต๊ะนั้นกับโต๊ะนี้ที่อยู่ติดประตูกินเสร็จแล้ว เจ้าไปคิดเงินหน่อย สีหยุนจือถามหาชุยยา เขาตอบว่า ชุยยานะหรือนางมาสายกลับเร็วป่านนี้ไม่รู้นางไปตายที่ไหนแล้ว ร้านขายดีขึ้นทุกวัน จางถิงย่างไก่ขายได้วันละแปดสิบตัว แม้จะราคาสูงกว่าร้านอื่น ก็ยังย่างขายไม่ทัน และไม่มีใครต่อราคาสักคำ สีหยุนจือออกไปซื้อของกลับมาอีกที หลังมื้อกลางวันก็เห็นชุยยากำลังแทะเมล็ดทานตะวัน และเปิดดูสมุดบัญชี นางก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่กลับชวนกินลูกเหมยสดที่เพิ่งซื้อมา ขณะสีหยุนจือกำลังเช็ดโต๊ะในร้าน ไม่เพียงแต่ชุยยาจะไม่ช่วย แต่กลับเดินมาขอยืมเงินสีหยุนจืออีกห้าตำลึง นางก็ให้ไปหยิบเอาที่โต๊ะ และเมื่อได้เงินชุยยาก็ถือตะกร้าลูกเหมยเดินออกไปจากร้าน แม่น่าด้านจริงๆเลยนะ ก็จบแค่นี้นะคะ รอติดตามต่อ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย